แม่บังเกิดเกล้าแม่สายเลือดนะแม่ทูลหัวแม่คุณแม่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไงคะสิ่งที่ทำกับสิ่งที่พูดมันเหมือนกันไหม พอเลือกแล้วเลือกเลือกใครเลือกแม่ผัวค่ะเมื่อก่อนนี้อ้างว่าแม่ตัวเองตัวเองยังตัวเด็กตัวเล็กนะคะแม่ตัวเองไม่เลี้ยงเอาไปให้แม่ทวดเลี้ยงนะแม่ทวดเลี้ยงโตมาโน่นนั่นนี่แล้วเอ่อไปทำงานทำการอะไรพวกนี้มีโอกาสได้มีผัวแทนที่จะมาอยู่กับแม่ตัวเองแม่ที่รักนักรักหนาแม่ที่เป็น แม่สายเลือดแม่ที่ทิ้งไม่ได้นะไม่มีแม่ในวันนั้นก็ไม่มีลูกในวันนี้ คือถ้าไม่มีผัวในวันนี้ก็คงไม่มีแม่ผัวในวันนี้ใช่ไหม พฤติกรรมกับคำพูดมันต่างกันนะถ้าพูดแล้วทำไม่ได้สาวิตรีไม่พูดนะคะถ้าคนอย่างสาวิตรีน่ะถ้าพูดแล้วไม่ทำหรือพูดแล้วทำไม่ได้คนอย่างกูเนี่ยนะกูไม่พูดค่ะ พูดให้ดูดีพูดให้ดูหรูใครก็พูดได้ค่ะวิทยากรที่สอนวิชาต่างๆสอนโน่นสอนนั่นสอนนี่สอนทักษะการใช้ชีวิตสอนทักษะการทำอะไรต่างๆนะคะวิทยากรเขาสอนได้แต่เขาทำได้ไหม นะ เขาทำได้ไหมพูดให้ดูดีพูดให้ดูหรูใครก็พูดได้ค่ะ พฤติกรรมทำไหมคะ ทำไหมล่ะ สิ่งที่เราเห็นทำไหม แม่นี้ประเสริฐเลิศล้ำนะแม่สุดประเสริฐ ถ้าเลือกได้ก็เลือกแม่ผัวใช่ไหมคะ ถ้าเลือกได้เลือกแม่ผัวใช่ไหม ดูเหมือนว่านางจะมีมีเป็นลูกคนเดียวที่เลือกไปอยู่กับแม่ผัวนะคะนะเป็นนางคนเดียวเลยที่เลือกไปอยู่กับแม่ผัวตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่เลยแล้วออกมาพูดแม่ซะสวยหรูงดงามนะคำพูดนี่โคตรคมเลยบอกให้คมจนบาดคอแม่ตัวเองแหละคิดว่านะ นะ
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย
กินกาแฟด้วยก็เลยนอนหลับไปตื่นขึ้นมาไปอาบน้ำ แล้วก็มาฟัง YouTube <laughs> ก็ไปเจอคอนเทนต์อันนึง นะ โอ้โห คมซะเหลือเกิน คมจริงๆ ไปเจอคอนเทนต์อันนึงของคนบางคนนะคมมากเลยแม่เอ้ย คมมากเลยมนุษย์แม่ทั้งหลาย ถึงขั้นยังไม่ต้องแปรงฟันเลยเจอคมบาดคอเข้า แหมพูดหวานๆพูดงามๆพูดให้ดูดีพูดให้ดูหรูพูดให้ตัวเองดูดีใครก็พูดได้ค่ะนะ คนเราเกิดมาเป็นแม่นะไม่ว่ามันจะได้ฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนจะมีกินหรือไม่มีกินโดยสัญชาตญาณแม่มันก็ต้องป้อนลูกมันมันต้องปกป้องลูกมันค่ะ นะ เลือกแม่ทั้งทีจะต้องเลือกแม่ที่มีฉีดวัคซีนแล้วเหรอ ฮะ เลือกแม่ได้ด้วยเหรอ ถ้าแม่ที่จะที่เราจะเลือกอะนะไม่ว่าแม่คนนั้นแม่ตัวนั้นแม่หมาตัวนั้นหรือหมาหมาตัวไหนหรือจะกระบอกไม้ไผ่ถ้าเลือกได้อะนะ เราจะเลือกแม่ที่อบอุ่นเลือกแม่ที่ปกป้องเลือกแม่ที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอบอุ่นปลอดภัยนะจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนจะจนจะรวยมันไม่เกี่ยวกันหรอกค่ะ ถ้าเลือกได้นะนะ ความเลือกแม่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะมิน่าล่ะ ไปเจอแม่ที่ฉีดวัคซีนทุกวันทุกวันมันก็เลยไม่มาหาแม่แท้ใช่ไหมล่ะพูดก็พูดได้แหละค่ะคนเราอะนะพูดให้ดูสวยพูดให้ดูหรูมันก็พูดได้กันทุกคนแหละนะพูดแม่ดีอย่างนั้นพูดแม่ดีอย่างนี้แม่บังเกิดเกล้าแม่สายเลือดช่างวาหวัดดีจ้ะ แม่บังเกิดเกล้าแม่สายเลือดนะแม่ทูลหัวแม่คุณแม่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไงคะสิ่งที่ทำกับสิ่งที่พูดมันเหมือนกันไหม พอเลือกแล้วเลือกเลือกใครเลือกแม่ผัวค่ะเมื่อก่อนนี้อ้างว่าแม่ตัวเองตัวเองยังตัวเด็กตัวเล็กนะคะแม่ตัวเองไม่เลี้ยงเอาไปให้แม่ทวดเลี้ยงนะแม่ทวดเลี้ยงโตมาโน่นนั่นนี่แล้วเอ่อไปทำงานทำการอะไรพวกนี้มีโอกาสได้มีผัวแทนที่จะมาอยู่กับแม่ตัวเองแม่ที่รักนักรักหนาแม่ที่เป็น แม่สายเลือดแม่ที่ทิ้งไม่ได้นะไม่มีแม่ในวันนั้นก็ไม่มีลูกในวันนี้ คือถ้าไม่มีผัวในวันนี้ก็คงไม่มีแม่ผัวในวันนี้ใช่ไหม พฤติกรรมกับคำพูดมันต่างกันนะถ้าพูดแล้วทำไม่ได้สาวิตรีไม่พูดนะคะถ้าคนอย่างสาวิตรีน่ะถ้าพูดแล้วไม่ทำหรือพูดแล้วทำไม่ได้คนอย่างกูเนี่ยนะกูไม่พูดค่ะ พูดให้ดูดีพูดให้ดูหรูใครก็พูดได้ค่ะวิทยากรที่สอนวิชาต่างๆสอนโน่นสอนนั่นสอนนี่สอนทักษะการใช้ชีวิตสอนทักษะการทำอะไรต่างๆนะคะวิทยากรเขาสอนได้แต่เขาทำได้ไหม นะ เขาทำได้ไหมพูดให้ดูดีพูดให้ดูหรูใครก็พูดได้ค่ะ พฤติกรรมทำไหมคะ ทำไหมล่ะ สิ่งที่เราเห็นทำไหม แม่นี้ประเสริฐเลิศล้ำนะแม่สุดประเสริฐ ถ้าเลือกได้ก็เลือกแม่ผัวใช่ไหมคะ ถ้าเลือกได้เลือกแม่ผัวใช่ไหม ดูเหมือนว่านางจะมีมีเป็นลูกคนเดียวที่เลือกไปอยู่กับแม่ผัวนะคะนะเป็นนางคนเดียวเลยที่เลือกไปอยู่กับแม่ผัวตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่เลยแล้วออกมาพูดแม่ซะสวยหรูงดงามนะคำพูดนี่โคตรคมเลยบอกให้คมจนบาดคอแม่ตัวเองแหละคิดว่านะ นะ คำพูดที่คมมากจะหญิงแต่การกระทำมันไม่ได้การกระทำมันไม่ใช่ รู้แล้วค่ะว่าแม่ก็ปกป้องนะปกป้องทั้งๆที่ทำหรือไม่ทำทำเอ่อต่อให้ทำตามคำพูดหรือไม่ทำตามคำพูดแม่ก็ปกป้องนะ ชีวิตของสาวิตรีก็เหมือนกันชีวิตของพัชรมนก็เหมือนกันค่ะ อยู่ในบทบาทที่เป็นแม่ของน้องชมพู่อยู่ในบทบาทที่เป็นแม่ของสดิ้งนะคะไม่ว่าแม่ของสาวิตรีจะปกป้องสาวิตรีหรือไม่ไม่เกี่ยวค่ะเขาโตแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะปกป้องเราหรือไม่ปกป้องเราไม่เกี่ยวเพราะเราก็โตแล้วเหมือนกัน นะสาวิตรีปกป้องตัวเองได้เลี้ยงดูตัวเองได้ แม่จะห่วงหรือแม่จะไม่ห่วงสาวิตรีไม่ว่าค่ะ นะแต่ในบทบาทของแม่ที่ปกป้องลูกของสาวิตรีสาวิตรีจะจัดให้เต็มค่ะไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพหน้าหรือว่าในตอนไหนที่ยังมีความรู้สึกอยู่ที่ยังมีหัวจิตหัวใจอยู่นะ ในเมื่อสิ่งที่พวกคุณกระทำกับอะไรอะไรต่างๆที่ที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะทำให้มนุษย์แม่คนหนึ่งมันต้องออกมาปกป้องลูกมันให้ความอบอุ่นกับลูกมันอ่ะมันไม่ผิดหรอกค่ะส่วนแม่ของสาวิตรีจะปกป้องสาวิตรีหรือเปล่าสาวิตรีโตแล้วค่ะ อีแม่ชมพู่นี่มันโตแล้วมันแก่แล้วหากินได้หากินเองได้หาเงินใช้เองได้ไม่ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำแล้ว นะ จะอวยยศหรือไม่อวยก็ได้ค่ะ ไม่ได้ว่ากัน นะ แต่สิ่งที่เธอออกมาพูดซะงดงามนะนางฟ้า นะแต่สิ่งที่แม่นางฟ้าออกมาพูดนี่นะ งดงามมากค่ะแต่การกระทำเป็นไงคะเลือกแม่ผัวค่ะ การกระทำนี่แต่งงานมากี่ปีอยู่กับผัวค่ะอยู่กับแม่ผัวค่ะเคยอยู่กับแม่ตัวเองไหมคะ นะถ้าเลือกได้ก็เลือกแม่ผัวค่ะ ถึงแม้ว่าแม่ไม่มีแม่ในวันนี้ก็ไม่มีลูกในไม่มีแม่ในวันนั้นก็ไม่มีลูกในวันนี้ถึงแม้ประโยคนี้มันจะเป็นประโยคที่คมมากนะแต่ยังไงยังไงก็เลือกแม่ผัวนะคะนะยังไงก็เลือกที่จะอยู่กับแม่ผัวค่ะอยู่แล้วอบอุ่นอยู่แล้วปลอดภัยอยู่แล้วรู้สึกไม่ถูกคุกคามหรือไม่จริง นะ หรือไม่จริงคะ พูดใครก็พูดได้นะถ้าพูดแต่ใครก็พูดได้พูดให้หรูๆพูดให้งามๆใครก็พูดได้แต่ทำได้ไหม ระวังนะ มีดมันเป็นดาบสองคมอ่ะ แล้วมันจะกลับมาบาดตัวเอง พูดซะแบบหืมคนปรบมือกันทั้งบาง แต่พฤติกรรมทำได้ไหมล่ะ ไม่มีแม่ในวันนั้นก็ไม่มีลูกในวันนี้แต่ลูกในวันนี้เลือกแม่ผัวในวันนั้น เออเอาสิวะ ถ้าเลือกได้ก็เลือกแม่ผัวค่ะ ไม่เลือกหรอกแม่ในสายเลือดนะ อย่าให้ได้พูด จำมาได้นิดหน่อย นอนเพิ่งตื่น